ลิปเสร็จ จะไปวางตำแหน่งที่วางบังเอิญว่ามือไวไปหน่อย ไปวางบนคลิปเสร็จ จะไปวางตำแหน่งที่วางบังเอิญว่ามือไวไปหน่อย ไปวางบนหมายที่จะอาจลงมาถ่ายทำคลิปใหม่อะไรประมาณนี้บอกเลยว่ายายสังไม่ค่อยมีสต็อกวิดีโอนะคะ ก็เลยถ่ายตอนนั้นก็ส่วนมากก็ลงตอนนั้นนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นความรีบร้อนรนแล้วไม่ได้ตรวจสอบก่อนที่จะโพสต์ไป ก็เลยให้ตัวเองพลาดคลิปนั้นได้ก็คลิปเสร็จ จะไปวางตำแหน่งที่วางบังเอิญว่ามือไวไปหน่อย ไปวางบนดูสิคะนี่แหละคือความพลาดของยายใช่ไหมคะแล้วทีนี้ว่าให้ชัดเจนให้แน่ใจก่อนว่าโอเคคลิปนี้ภาพได้คำอธิบายภาพได้ตำแหน่งลงตัวออกแนวตลกนะคะ ประมาณว่าเพื่อนตาหาไม่เจอรีบตอบคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ในคลิปนั้นยายก็สื่อให้เห็นว่าตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะโพสต์ออกไปไม่งั้นจะเป็นเหมือนยายด้วยความยินดีด้วยความห่วงใยนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากในคลิปเนื้อหามันจุดเด่นอยู่แว่นตาตัวเองเอาคำอธิบายคลิปไปบังแว่นตาก็หมดสิคะคลิปนี้ก็คือไม่มีความโดดใหม่ที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนะแว่นจริงๆแล้วแว่นตาอยู่บนหัวยาย แต่ว่าในคอนเทนต์ทำให้ตลกก็คือหาแว่นตาไม่เจอ แล้วก็มานั่งทำตาลิบลีตอบคอมเมนต์เพื่อนอะไรประมาณนี้เป็นจุดขายจะอยู่ที่แว่นตาที่อยู่บนหัวยายใช่ไหมคะว่าใครสังเกต แล้วทีนี้พอได้ภาพแล้วตัวเองออกแนวตลกนะคะ ประมาณว่าเพื่อนตาหาไม่เจอรีบตอบคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ในคลิปนั้นยายก็สื่อให้เห็นว่าอย่างที่บอก แทนที่จะจุดเด่นที่แว่นดันเอาข้อความไปบังไปบังอย่างมันโอเค ก่อนที่จะโพสต์คลิปออกไปนะคะ บอกเลยว่ายายสังเจอมาแล้วพอมานั่งดูคลิปตัวเองที่ปล่อยออกไปอุ้ยเด่นนะคะ นี่แหละค่ะถึงอยากจะออกมาบอกเพื่อนๆว่า ก่อนที่เราจะโพสต์อะไรไปให้ตรวจสอบเป็นจุดขายจะอยู่ที่แว่นตาที่อยู่บนหัวยายใช่ไหมคะว่าใครสังเกต แล้วทีนี้พอได้ภาพแล้วตัวเองใหม่ๆเมื่อเช้านี้นะคะ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าหากว่าใครได้เห็นคลิปยายเมื่อเช้าที่ยายทำคลิปเสร็จ จะไปวาง ตำแหน่งที่วางบังเอิญว่ามือไวไปหน่อย ไปวางบน หมายที่ รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะนะแว่นจริงๆแล้วแว่นตาอยู่บนหัวยายแต่ว่าในคอนเทนต์ทำให้ตลกก็คือหาแว่นตาไม่เจอแล้วก็มานั่งทำตาลิบลีตอบคอมเมนต์เพื่อนอะไรประมาณนี้หมายที่จะอาจลงมาถ่ายทำคลิปใหม่อะไรประมาณนี้บอกเลยว่ายายสั่งไม่ค่อยมีสต็อกวิดีโอนะคะก็เลย ถ่ายตอนนั้นก็ส่วนมากแว่นตาซึ่งเป็นจุดเด่นของคลิปนั้น ยายสั่งเอาคำอธิบายคลิปไปวางปิดตรงแว่นตาเพื่อนๆยายสังมี ประสบการณ์ดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าประสบการณ์ตรงจากตัวเองสดๆก็ลงตอนนั้นนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นความรีบร้อนรนแล้วไม่ได้ตรวจสอบก่อนที่จะโพสต์ไป ก็เลยให้ตัวเองพลาดคลิปนั้นได้ก็ เราพลาดไปแล้วทีนี้คลิปสั้นมันแก้ไขยากใช่ไหมคะจะไม่เหมือนคลิป stream คลิป stream ก็คือตรงเข้าตรงแก้ไขอะไรก็คือยังพอได้แต่ถ้าไปทำแว่นซะงั้นนะคะนี่แหละค่ะความพลาดของตัวเองแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคนเรามันก็มีโอกาสผิดพลาดได้บ้างก็ความพลาดของตัวเองก็จะเป็นตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะโพสต์ออกไปไม่งั้นจะเป็นเหมือนยายด้วยความยินดี ด้วยความห่วงใยนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆยายสังมี ประสบการณ์ดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าประสบการณ์ตรงจากตัวเองสดๆเป็นกรณีศึกษา ในคลิปต่อไปแล้วยังได้ประสบการณ์ดีๆมาแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ออกแนวตลกนะคะประมาณว่า แว่นตาหาไม่เจอ รีบตอบคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะในคลิปนั้นยายก็สื่อให้เห็นว่านี่แหละคือความพลาดของยายใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ว่า ยายสังมี ประสบการณ์ดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าประสบการณ์ตรงจากตัวเองสดๆให้ชัดเจนให้แน่ใจก่อนว่าโอเค คลิปนี้ภาพได้คำอธิบายภาพได้ตำแหน่งลงตัวให้ชัดเจนให้แน่ใจก่อนว่าโอเค คลิปนี้ภาพได้คำอธิบายภาพได้ตำแหน่งลงตัวนะแว่นจริงๆแล้วแว่นตาอยู่บนหัวยายแต่ว่าในคอนเทนต์ทำให้ตลกก็คือหาแว่นตาไม่เจอแล้วก็มานั่งทำตาลิบลีตอบคอมเมนต์เพื่อนอะไรประมาณนี้แก้ไขยากใช่ไหมคะจะไม่เหมือนคลิป stream คลิป stream ก็คือตรงเข้าตรงแก้ไขอะไรก็คือยังพอได้แต่ถ้าเป็นแว่นตาซึ่งเป็นจุดเด่นของคลิปนั้น ยายสังเอาคำอธิบายคลิปไปวางปิดตรงแว่นตาเพื่อนๆออกแนวตลกนะคะประมาณว่า แว่นตาหาไม่เจอ รีบตอบคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ในคลิปนั้นยายก็สื่อให้เห็นว่า เราพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วทีนี้คลิปสั้น ใหม่ๆเมื่อเช้านี้นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าหากว่าใครได้เห็นคลิปยายเมื่อเช้าที่ยายทำคลิปบังแว่นซะงั้นนะคะ นี่แหละค่ะความพลาดของตัวเองแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคนเรามันก็มีโอกาสผิดพลาดได้บ้าง ก็ความพลาดของตัวเองก็จะเป็นอย่างมันโอเค ก่อนที่จะโพสต์คลิปออกไปนะคะ บอกเลยว่ายายสังเจอมาแล้วพอมานั่งดูคลิปตัวเองที่ปล่อยออกไปอุ้ยหมายที่จะอาจลงมาถ่ายทำคลิปใหม่อะไรประมาณนี้บอกเลยว่ายายสังไม่ค่อยมีสต็อกวิดีโอนะคะ ก็เลย ถ่ายตอนนั้นก็ส่วนมากใหม่ที่ รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใหม่ๆเมื่อเช้านี้นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าหากว่าใครได้เห็นคลิปยายเมื่อเช้าที่ยายทำคลิปอย่างที่บอก แทนที่จะจุดเด่นที่แว่นดันเอาข้อความไปบังไปป้ายที่ รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะว่าเป็นคลิปสั้นก็คือจบเลย ก็คือลบอย่างเดียว ทีนี้ยายสั่งก็เลยเสียดายและอีกอย่างหนึ่งเวลาเรามีน้อยเราไม่มีเวลามาก ยายสั่งมี ประสบการณ์ดีๆ มาฝากอีกแล้วนะคะ ประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าประสบการณ์ตรงจากตัวเองสดๆให้ชัดเจนให้แน่ใจก่อนว่าโอเค คลิปนี้ภาพได้คำอธิบายภาพได้ตำแหน่งลงตัว เราพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วทีนี้คลิปสั้นมันเป็นจุดขายจะอยู่ที่แว่นตาที่อยู่บนหัวยายใช่ไหมคะหากว่าใครสังเกต แล้วทีนี้ พอได้ภาพแล้วตัวเอง ยายสังมีประสบการณ์ดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าประสบการณ์ตรงจากตัวเองสดๆเราพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วทีนี้คลิปสั้นมันเป็นจุดขายจะอยู่ที่แว่นตาที่อยู่บนหัวยายใช่ไหมคะหากว่าใครสังเกต แล้วทีนี้ พอได้ภาพแล้วตัวเองอย่างที่บอก แทนที่จะจุดเด่นที่แว่นดันเอาข้อความไปบัง ในคลิปเนื้อหามันจุดเด่นอยู่แว่นตา ตัวเองเอาคำอธิบายคลิปไปบังแว่นตา ก็หมดสิคะคลิปนี้ก็คือไม่มีความโดดใหม่ที่ รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกรณีศึกษา ในคลิปต่อไป แล้วยังได้ประสบการณ์ดีๆ มาแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นจุดขายจะอยู่ที่แว่นตาที่อยู่บนหัวยายใช่ไหมคะหากว่าใครสังเกต แล้วทีนี้ พอได้ภาพแล้วตัวเอง เด่นนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงอยากจะออกมาบอกเพื่อนๆว่า ก่อนที่เราจะโพสต์อะไรไปให้ตรวจสอบคลิปเสร็จ จะไปวาง ตำแหน่งที่วาง บังเอิญว่ามือไวไปหน่อย ไปวางบน ทุกอย่างมันโอเค ก่อนที่จะโพสต์คลิปออกไปนะคะ บอกเลยว่ายายสังเจอมาแล้วพอมานั่งดูคลิปตัวเองที่ปล่อยออกไปอุ้ยใหม่ๆเมื่อเช้านี้นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าหากว่าใครได้เห็นคลิปยายเมื่อเช้าที่ยายทำคลิปอย่างที่บอก แทนที่จะอัดจุดเด่นที่แว่นดันเอาข้อความไปบัง เราพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วทีนี้คลิปสั้น ยายสังมี ประสบการณ์ดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าประสบการณ์ตรงจากตัวเองสดๆในกรณีศึกษา ใน